ช็อก ลูกสาวจับได้ แม่แอบมีสัมพันธ์กับลูกเขย 110 ครั้งใน 3 เดือนผัวตัวดีเปิดใจ ลูกสาวแฉแม่แอบมีเพศสัมพันธ์กับลูกเขย 110 ครั้งใน 3 เดือนสุดท้ายผัวตัวดียิ้มร่าอัดคลิปชี้แจง โซเชียลจีนฮือฮาหลังจากสาวคนหนึ่งออกมาเปิดโปงพฤติกรรมของแม่แท้ๆที่กล้าแอบมีเพศสัมพันธ์กับลูกเขยหรือสามีของเธอเป็นเวลานานกว่า 3 เดือนรวมแล้วไม่ต่ำกว่า 110 ครั้ง ผู้โพสต์ระบุว่าแม่ของเธอเป็นครูฟิสิกส์ในโรงเรียนระดับมัธยมต้นที่เมืองฉือเจียจวงมณฑลเหอเป่ย์ประเทศจีนแต่ชีวิตส่วนตัวกลับไม่น่าเอาเป็นแบบอย่างทำผิดศีลธรรมโดยแอบมีความสัมพันธ์กับลูกเขย เธอยังลงรายละเอียดเพิ่มเติมว่าหลังจากซักถามจนทั้งคู่ยอมรับเธอพบว่าแม่และสามีรวมหัวกันหักหลังเธอมานานกว่า 3 เดือนแล้วและทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์กันอย่างน้อย 110 ครั้งทั้งในรถยนต์และตามสถานที่ต่างๆไม่เพียงแค่นั้นแม่และสามีของเธอยังเคยเล่นชู้กันในขณะที่เธอกำลังนอนหลับอยู่ด้วย หลังจากเหตุการณ์ถูกเปิดเผยสามีของเธอได้มีการเคลื่อนไหวเช่นกันโดยโพสต์คลิปลง TikTok ทันทีเพื่ออธิบายประเด็นร้อนแรงนี้พร้อมทั้งกล่าวถึงข่าวลือเรื่องการหย่าว่าในเมื่อแม่ของเธอเองยังไม่ไปไหน ทำไมผมต้องเป็นฝ่ายไปด้วย คลิปนี้ทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากระเบิดอารมณ์มากขึ้นไปอีก โดยกล่าวว่าเขาระยังอายเกินไปเพราะเขาออกมาเล่าด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มอย่างภาคภูมิใจและประชดประชันเขาว่าช่างเป็นคนที่มีพรสวรรค์จริงๆ